ดีนะคะ วันนี้ก็ เปิดดวง จำเลยนะคะ คดีน้องชมพู่นะคะ ก็ อ่านตามไพ่นะคะ ไม่ได้เข้าข้าง ใครหรือว่าใส่ร้ายใครนะคะ ก็ตามที่ครูบาอาจารย์สอนมาเนาะ การเป็นหมอดูเราต้องเป็นกลางยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ไม่ได้ มาดูเพื่อเอาใจใครและก็ไม่ได้ดูเพื่อทำร้ายใครนะคะ แค่FC อยากรู้ก็จัดให้นะคะ ขออนุญาตเลือกไพ่3ใบแรกนะคะ นะคะ ที่ผ่านมา มีเรื่องนะคะ มันเป็นไพ่แห่งสงครามนะคะ ดวงชะตาของคนคนนี้เขามีแต่เรื่องแต่ราวมีแต่เรื่องทะเลาะ นะคะเป็นเหมือนสงครามนะ มีแต่เรื่องนะพูดง่ายๆเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเขาเป็นคนโมโหร้ายแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าตีเป็นตีตบเป็นตบกระทืบเป็นกระทืบเขาเป็นคนที่ควบคุมตัวเองไม่อยู่นะคะ แบบว่า เอาตัวเองเป็นใหญ่นะ ทุกคนต้องฟังเขานะ เขาต้องใหญ่ที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ และเขาก็ไม่กลัวใคร เนี่ยคนคนนี้ ตอนนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเขา ตอนนี้ ถ้าตอนนี้ยังไม่มาก็ภายใน1อาทิตย์นี้ เจอผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ผีเข้าผีออกบ้านอยู่ใกล้น้ำนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวก็มันก็ไม่ดีนะคะ ผู้หญิงคนนี้ ผิวขาวร่างบาง สวยเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ เป็นคนอารมณ์แปรปรวน เป็นคนพูดง่ายๆว่า เป็นคนที่ ไม่อยู่กับร่องกับรอย ผู้หญิงคนนี้นึกจะไปก็ไป นึกจะมาก็มา ย้ายเป็นว่าเล่นนะคะ เขานึกจะไปไหนเขาก็ไป เขาอยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ผู้หญิงคนนี้ และเขาเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวน อารมณ์เขาเป็นคนที่ ลังเล เอาแน่เอานอนไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้ นะคะ จะมาหา คนที่เราเปิดดวงให้คือจำเลยคดีน้องชมพู่นะคะ แล้วก็จะมีการเดินทางเร็วๆนี้ ไม่รู้มันจะไปไหนแหละ <laughs> มันไปแน่นะคะเดี๋ยวก็บอกว่า ถ้าบอกว่ามันหนี เดี๋ยวก็มีพวกFC ข้างไข่เข้ามาว่า เขามีธุรกิจแล้วเขาจะหนีทำไม คอยดูนะจ๊ะ อันนี้ก็อ่านตามไพ่ กูอ่านตามไพ่ แต่ก็ไม่ได้นำพา นะจ๊ะ เขาจะมีการเดินทางกระทันหันนะทุกคนนะ การเงินเขาติดค้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันติดค้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเงินน่ะ หรือ และ เงินเขาได้มาจากการสูญเสีย ได้มาจากการ ได้รายได้ของเขาได้จาก ดวงวิญญาณหรือว่าได้จากการสูญเสียจาก มีคือเขามีรายได้จากคนเสียชีวิตเอาง่ายๆจังซี่เลย <laughs> นะเนี่ย รายได้เขาได้จากการสูญเสียจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะนี่คือรายได้ของผู้ชายคนนี้ เขาจะสิละ การเงินเขามีแต่รายจ่ายนะทุกคน การเงินเขาได้มาเขาก็จ่ายนะไม่รู้เขาจ่ายอะไรนักหนา เขาก็จ่ายตลอดนะ จ่ายตลอดจ่ายมาตลอดจ่ายเรื่อยๆนะการเงินเขาอะ ได้แล้วก็จ่ายแต่ว่าได้จากสิ่งที่มองไม่เห็นการเงินของเขาคือได้จากการ เสียชีวิตหรือได้จากดวงวิญญาณนะ รายได้ของเขา ได้แบบนี้นะ แล้วก็ แฟนของเขาเนี่ย แฟนของมันเนี่ย <laughs> แฟนของไอ้จำเลยเนี่ย ให้ระวังอุบัติเหตุด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ นะคะ ส่วนลูกของเขาอ่ะใจร้อน ครอบครัวของเขาครอบครัวของมันเนี่ยมีการไปมาหาสู่กัน ครอบครัวของจำเลยเนี่ยครอบครัวเขาน่ะพ่อแม่น่ะ มีการไปมาหาสู่กัน ตลอด เหมือนคนใกล้ชิดเขาจะถูกจับนะ แต่ตัวเขาอ่ะ ยังไม่ขึ้นนะว่า เขาจะถูกจับมันไม่ขึ้น แต่ คนใกล้ชิดเขา จะถูกจับ คนใกล้ชิดของคนคนนี้ ของไอ้จำเลยเนี่ย คนใกล้ชิดหรือว่า คนสนิทหรือคนเป็นเพื่อนหรือเป็นพรรคพวกกันนะ เพื่อนเขาจะ ต้องคดี แต่ตัวมัน ยังไม่ขึ้น ตัวมันขึ้นแค่ว่าเดินทาง นะคะEP แรกที่ดูให้ ก็คือมันเดินทาง คำว่าเดินทางเนี่ย ไปไหนก็แล้วแต่เลย อาจจะไปธุระก็ได้ <laughs> คงไม่หนีมั้งคะ <laughs> นะคะ เพราะว่า FC ก็บอกว่า รวยแล้วคงไม่หนีค่ะ มันคงไปธุระน่ะ นะ เนี่ยนะคะ เขาจะเดินทางนะคะทุกคน ไปธุระน่ะ <laughs>
และมันก็ทะเลาะกับคนที่เคยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู เคยให้เงิน เหมือนใครก็ได้ที่เคยให้เงินมันเคยช่วยเหลือนะมันทะเลาะกับเขา ทะเลาะกับคนที่เคยช่วยหรือพูดง่ายๆว่าเนรคุณนะคะ เขาเนรคุณ เนรคุณ เนี่ย นี่คือคนที่ช่วยเหลือเขา แล้วเขาก็ทะเลาะกับคนนี้ เนรคุณ คำว่าเนรคุณมันขึ้นในช่อง ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูมันนะแล้วมันก็ไปลบกับเขา คือใครมาช่วยมันอ่ะ มันลบกับเขาหมด <laughs> ตามนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้นำพา ที่ดินมันมีมูลค่า ที่ดินมันมีมูลค่า เหมือนมีวิญญาณคอยหาเงินให้เขาอะนะ <laughs> ประมาณนี้ทุกคน และทุกคนก็ถามต่อว่าทำไม ดูดวงแค่นี้เหรอ ค่ะ <laughs> ดูแค่นี้แหละ แล้วดวงเนี่ยเราจะดูเดือนละครั้งนะทุกคนนะ ซึ่งมันก็ครบแล้ว ดวงของมันดูเมื่อเดือนธันวา ครบแล้ว แต่ถ้าทุกคนมีคำถามว่า ขอซ้ำอีกทีว่ามันจะเดินทางใช่ไหมในอนาคตนะ ซ้ำให้อีกทีก็ได้
เราจะเอาไพ่ใบแรก ใบเดียว นะ ส่วนว่าเขา มันถูกจับ มันไม่ขึ้น ไพ่ที่มันถูกจองจำไม่ขึ้น ขึ้นแต่ไพ่มันเดินทาง ถ้ามันเดินทางก็มันไม่ถูกจับแน่นอน ส่วนจะไปเดินทางไหนก็เรื่องของมันเลย อันนี้ไม่ได้ นี่ไม่ได้ดูดวงด้วยความเกลียดชังนะ อ่านตามไพ่นะคะ เพียงแต่ว่า พูดอาจจะไม่เพราะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้นำพา นะจ๊ะ มันได้ไพ่ตัวเดิม เห็นไหมคะ มันไปแต่ไม่รู้มันไปไหน เรื่องของมันเลย <laughs> มันไม่ถูกจับนะ ยืนยันไม่ถูกจับ ไปไหนก็แล้วแต่มันเลย แค่นี้สรุปเป็นดังนี้นะทุกคนนะ FC ข้างไข่มึงเข้ามาดู คอมเมนต์กันเบาๆนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่กูอ่านตามไพ่กูไม่ได้ดูด้วยความเกลียดชัง การดูดวงของกูเนี่ย เป็นกลางนะไพ่ว่าไงก็ว่าตามนั้น แต่ถ้าโดยส่วนตัวกูไม่ได้ชอบมันนะจ๊ะ แต่การเปิดดวงนี่ ต้องเป็นกลางเสมอ ไม่ได้ดูให้เขาเลวร้ายหรืออะไร ไพ่ว่าไงก็ว่าตามไพ่เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักของคุณแม่ด้วย แล้วก็ข้างแคมข้างไข่อะไรก็ แล้วแต่เลยนะจ๊ะ